ถ้าเราไม่ไหวกับความทุกข์เราต้องลุกขึ้นสะบัดตัวนะไม่ใช่จมอยู่กับความทุกข์เราต้องเปลี่ยนโลก เช่นเราต้องไปเข้าคอร์สถือศีลปฏิบัติธรรมหรือไปเข้ากิจกรรมอะไรหรือถ้าเรามีฐานะหน่อยเราก็ไปเที่ยวกลุ่มทัวร์กับเพื่อน คนโสดหรืออะไรอย่างนี้ต้องเปลี่ยนโลกเปลี่ยนมุมเปลี่ยนอะไรให้มันมีจิตที่ตื่นขึ้นมาเราจะไปจมอยู่กับอดีตกับความเจ็บปวดอยู่กับตัวเองนี่ไม่ได้เพราะว่าเราไม่เข้มแข็งพอที่จะอยู่คนเดียว ถ้าเราจมแช่ก็จะเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ตกแล้วห้วงของใจเนี่ยจะมืดหม่นไปหมดเลยนะ หมองหม่นไปหมด เช่นไปทำกิจกรรมอะไรก็ได้ที่มีสาธารณกุศลกับประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นไปเข้ากลุ่มศีลแปดที่วัดหรือว่าไปเอ่อ เที่ยวทัวร์แบบที่แม่บอกหรือว่าไปปล่อยปลาหรือว่าไปมีกิจกรรมอะไรก็ได้กับหมู่มวลที่เป็นที่เป็นสิ่งที่ดีอ่ะ ย้ายมุมให้มีจิตเนี่ยไปฝากอยู่กับเรื่องราวดีๆเออว่าเอออีกวันเสาร์หน้าฉันจะไปเที่ยวทัวร์กับเพื่อนนะฉันจะไปเชียงใหม่ วันพุธหน้าเออวันอาทิตย์หน้าฉันจะไปที่นั่นที่นี่นะเดี๋ยวจะไปถือศีลนะเราต้องมีมุมที่จะตั้งภพให้กับใจเราเลยว่าเราจะไปไหนที่ไหนเพื่อให้จิตเรานะมีพลังแล้วก็ตื่นรู้ มันมีมุมอะไรในใจที่เป็นความหวังที่เราให้เราแช่มชื่นขึ้นมา หรือว่าเออจัดสวนใหม่หรือปลูกผักใหม่ตั้งแปลงผักเอาใจไปฝากไว้กับการปลูกผักปลูกอะไรทำอะไรก็ได้ที่เกิดประโยชน์แล้วมันไม่มันไม่พากิเลสอะไรเข้ามาในใจเราอะนะ จำไว้นะอะไรที่เรากำลังอ่อนแออยู่ตอนนี้เราอยู่คนเดียวไม่ได้ เราต้องมีโลกมีกัลยาณมิตรที่ดี และการแก้ปัญหากับคนเนี่ยที่เราแก้ไม่ได้เนี่ย สิ่งที่ดีที่สุดก็คืออยู่กับเรื่องกุศลอยู่กับธรรมะอยู่กับสิ่งดีๆต้องลุกขึ้นมาปฏิวัติที่จะเคลื่อนไหวพระพุทธเจ้ายังพูดถึงเรื่องวิริยะคือความเพียร ถ้าเราจมแล้วก็จะมีทุกข์เนี่ยเป็นพื้นฐานของชีวิตในภาวะปัจจุบันและจะจมอยู่กับความทุกข์เลยฉะนั้นเราต้องลุกขึ้นมาปฏิวัติหาโลกใหม่ ถ้าเป็นแม่นะอย่างเช่นว่าสามีทอดทิ้งอย่างเงี้ย แม่จะไปเข้าคอร์สศีลแปดที่วัดแหละเสาร์อาทิตย์แม่จะไปคลุกอยู่วัด หรือว่าแม่จะตั้งโปรแกรมเลยว่าเออวันทุกวันศุกร์ จะออกเดินทางไปท่องเที่ยวทัวร์แล้วแม่มีที่แนะนำนะถ้าคนอยากจะไปเที่ยวแบบเนี้ยที่แนะนำที่ ที่เขา take care ดีๆจัดดีๆ สามสี่พันก็ไปเที่ยวได้อะไรเงี้ยหรือถ้าเราเป็นคนไม่มีเงินไม่มีฐานะอะไรเงี้ยเราก็ไปช่วยงานวัดไปละเสาร์อาทิตย์เราจะไปล้างชามที่วัดไปกวาดลานวัดทำอะไรก็ได้ที่เป็นสิ่งที่ทำให้ใจเราแช่มชื่นขึ้นมา แล้วอย่าไปจมอยู่กับอดีต คนทุกคนไม่จำเป็นต้องเข้าใจเรานะ ถ้าเขาไม่เข้าใจอย่าอธิบายพออธิบายปั๊บเนี่ยคำมันจะแรงขึ้นแล้วมีอะไรที่กระแทกแรงขึ้นแล้วก็จะเจ็บปวดกันทั้งสองฝ่าย คนทุกคนไม่จำเป็นต้องเข้าใจเรา การแก้ปัญหาที่ดีที่สุดคือนิ่งแล้วเย็น ไม่ใช่สงครามเย็นนะ สงครามเย็นเนี่ยจะโดนก่อวอร์ดแล้วไปกดดันอีกฝ่ายตรงข้าม นะคะ ปฏิวัติตัวเองลุกขึ้นจากความทุกข์ต้องมีอะไรที่ตั้งขึ้นมาในจิตว่าเราจะมีอะไรที่แช่มชื่นที่จะออกไปแช่มชื่นเบิกบานนะคะ